วางจิตไม่ถูกต้อง แล้วไม่ได้อนาคามีเป็นอาคามีเป็นผู้ที่ยังต้องกลับมาวางจิตยังไง พระพุทธเจ้าตรัสไว้กับสารีบุตร ถ้าโยมเคยวางจิตแบบนี้ในการให้ทาน เปลี่ยนซะ แบบแรกคือ หวังผลในทานมีจิตผูกพันในผลมุ่งการสั่งสมคิดว่าเราตายไปจากได้เสวยผลของทานนี้ นะ เนี่ยถ้าโยมคิดแบบเนี้ย โยมจะได้ไปเกิดเป็นเทวดาเหล่าจาตุมหาราชิกะ แต่หลังจากสิ้นกรรมสิ้นฤทธิ์สิ้นยศหมดความเป็นใหญ่แล้วเป็นผู้ที่ยังต้องกลับมาเรียกว่าอาคามี ไม่พ้นนรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัย นะต้องกลับมาอีก การวางจิตอีกแบบหนึ่ง เขาไม่คิดว่า เขาไม่หวังผลในทานไม่มีจิตผูกพันในผลไม่มุ่งการสั่งสมไม่คิดว่าเราตายไปจากได้เสวยผลของทานนี้แต่เขาคิดว่าให้ทานเป็นการดี นะเราเคยไหมให้ทานไปเถอะมันดีเป็นสิ่งที่ดี นะ อันนี้ก็มาเกิดในเทวดาชั้นสูงขึ้นอีกนิดหนึ่ง <coughs> ก็มาเกิดในชั้นอะไร ดาวดึงส์ นะ แต่หลังจากตายจากดาวดึงส์ไปแล้วก็เป็นอาคามี ไม่พ้นนรกอีกเหมือนกัน แบบต่อมาคือ ให้ทานตาม ประเพณีปู่ย่าตายายเคยทำมา อย่าทำให้เสียประเพณี เขาเคยทำมาปู่ย่าตายายสอนมาทำต่อไป เราก็ทำต่อทำต่อพวกนี้ก็ไปเกิดเป็นเทวดาชั้นสูงขึ้นอีกนิดนึงแต่หลังจากตายจากเทวดาก็ กลับมาสู่ นรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัยกามภพอีกเช่นเดิม ไม่พ้นอีก นี่คือการวางจิตแต่ละแบบแต่ละแบบ พระองค์ก็ตรัสต่อว่าสารีบุตรบางพวกเนี่ยก็คิดว่าสมณะไม่หุงหากินเราหุงหากินได้ไม่ให้ไม่ควรให้ดีกว่า บางพวกก็คิดว่าให้ไปเถอะ ให้ทานแล้วได้ความปลื้มใจปิติใจโสมนัสใจ ได้ความสุขใจ ก็ดีนะ ดีเหมือนกันแต่ยังไม่พ้นอบาย ได้ไปเป็นเทวดาเหล่าปรนิมมิตวสวัตตี และหลังจากตายสิ้นกรรมสิ้นฤทธิ์สิ้นยศแล้วก็เป็นอาคามีไม่พ้นอีกไม่พ้นนรกอีก นะ ก็เลยมีการวางจิตแบบเดียว คือละความตระหนี่ <coughs> การให้ทานเกิดจากอะไรได้อีกบ้าง ให้ทานแก่ผู้จะมาให้ทานแก่ผู้จะไป ให้ทานแก่ผู้เจ็บป่วยไข้ ให้เพราะคิดว่าเขาเคยให้แก่เราแล้ว ให้เพราะคิดว่าเขาจักให้เราตอบแทน